สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพบมาเจอกับยายนิต ชาแนลอีกแล้วจ้า เฮ้ย พอมาฮอดมื้อวานนี่จ้า สวีเดน กินข้าว มื้อวานบ่ได้กินข้าว มื้อนี้สิกินข้าวจ้ะ มื้อวานก็กินอาหารเขานั่นล่ะ พุ้นติบข้าว เอามาแต่บ้านเฮาพุ้นเด้อนี่ เขาเอิ้นว่าไอ้กระติกอันใส่น้ำแข็งบ้านเฮาแม่น้อยๆ แม่นี่แม่นี่แม่ เอามาใส่ข้าวเหนียวจ้ะ มีคนบอก มันยังเก็บความร้อนได้พะนะว่า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนิดแหน่นะจ้ะเด้อ ปั้นข้าวเหนียวจ้ะ โอ้ย ข้าวเหนียวก็ติดมือจ้ะ มันก็นึ่งแบบอันอยู่เมืองนอกหั่นล่ะไป ตำบักแตงจ้ะ มื้อนี้ได้ตำบักแตง ตำมะละกอบ่ทันกล้ากินดอก คันคอ เป็นหวัด เอาเด้อเพื่อนๆ มากินนำกัน แลดิชที่โรงพยาบาล ถ้าว่าเป็นหน้ามัน มันสิคืน อันนี้มันเป็นหน้ามัน มันเลยบ่คืน ตำแตง บ่แม่นตำดอกจ้า คลุกเอา เครื่องครบอยู่เด้ล่ะ โอ้ บ่แม่น ลืมซื้อบักเขือ มื้อเช้านี้ก็ไปร้านไทยได้ข้าวเหนียว มาฮอดมื้อวาน บ่มีบักเขือก็แซ่บเสยจ้ะ ยายนิดไปอยู่ไสขาดบ่ได้ดอกข้าวเหนียว กินข้าวเจ้าบ่อยู่ท้อง คนอีสานขนาดแท้ เฮ็ดมื้อวานนี่กินบ่หมด ก็เลยมาอุ่นกินใหม่ ไก่ แบ่งกันกินกับพ่อใหญ่ ทอดหม้อไร้น้ำมันมื้อวาน ต้องชื่อดอก ว่า 2 นาทีกว่า 3 นาทีก็พอ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ยายนิดนะจ๊ะเด้อ ไปกินหลังกล่องจ้ะ บ๊ายบาย